สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆ และส่องพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวัน เช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นความสุขในทุกๆวันนะนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะ เรามาดูซิว่า ในอีกสามวันเขาจะเคลื่อนไหวอะไรไหม นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิท่านใดอยากที่จะเช็คพลังงานส่วนตัว Pick a Card ส่วนตัวเปิดรับอยู่ แอดไลน์ด้านล่างนี้ ทักแชทเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ ส่วน Membership คลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย เวลาไลฟ์สดจะได้มาพูดคุยและจับพลังงานให้ด้วย สามกอง Oracle ไม่ใช่ค่ะ <laughs> Tarot นะคะ สามกอง ทำสมาธิให้นิ่ง เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ไพ่สำหรับที่หนึ่งนะ เรามาดูซิว่าในอีกสามวันนี้เขาจะเคลื่อนไหวอะไรไหมนะคะ ท่านใดอยากที่จะเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ด้านล่างนี้ ปรึกษาได้ทุกเรื่องปัญหาหัวใจเลือกแบบที่ต้องการนะคะ ทักเข้ามา จองคิวได้เลยค่ะ ถ้าปิดรับแล้วจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ในอีกสามวันนี้เขาจะเคลื่อนไหวอะไรไหมคะ สี่ไม้เท้า สวยงาม ไพ่ออกมาเยอะไปนะคะ ขอใหม่นะ สามดาบ The Empress King of Wands ตัวตนของเขาเป็น ราชาไม้เท้าธาตุไฟ คนคนนี้ทำงานเยอะทำงานหนัก นะคะ เพราะว่าเป็นราชาไม้เท้าทำงานเก่งด้วย เป็นระดับผู้นำ ก็ได้ และถ้าไม่ได้ระดับไม่ได้ไม่ได้เป็นระดับผู้นำหรือว่าผู้บริหาร ซี อี โอ ก็เป็นคนที่เจ้านายไหว้วานทำงานเก่งนะคะ เป็นคนทำงานเก่ง แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ดูอบอุ่น ดูเท่ บุคลิกภาพดีนะคะ แล้วก็ถ้าจะจีบคุณก็ต้องวางแผนคิดเยอะจีบเยอะมากๆเช่นกัน เพราะตัวตนของคุณเป็น The Empress เขามองความสัมพันธ์กับคุณไปไกลถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัวสี่ไม้เท้า แต่มันมีสามดาบเกิดขึ้นก็คืออุปสรรคนั่นแหละ อุปสรรคที่ต้องเรียนรู้กันไป อุปสรรคในเรื่องทุกๆเรื่องนะคะ ที่เกิดขึ้น ทำให้รู้สึกว่า มันยังคงต้องใช้เวลาอยู่นะคะ ใช้เวลาอยู่ เพราะว่าเขาคิดกับคุณเป็นคนที่เป็นคู่ชีวิต เป็นคู่ชีวิต การแต่งงาน การขยับสถานะความสัมพันธ์ในอนาคต แปดเหรียญ แปดดาบ คนนี้ถ้าเขามีความรับผิดชอบและมีความมุ่งมั่น King of Wands เขาเป็นคนที่ขยันทำงานแล้วก็เก่งมากๆนะคะ เก่งบ้างาน ขยันทำงานดูนิ่งๆแต่มั่นคง แล้วก็โฟกัส คือ เป็นคนที่จดจ่อทำอะไรต้องประสบความสำเร็จในชีวิต มุ่งมั่นและจริงจังมากๆ ต้องได้สิบเหรียญนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนขยันนะ เป็นคนแบบได้ทำเหรียญได้แปดเหรียญละ จะต้องให้ได้สิบเหรียญให้ได้ ต้องมั่นคงมั่งคั่ง คือเขาดูอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่าง แปดดาบ นะคะ ความที่ยังยังคงต้องใช้เวลาอยู่ การที่ยังมีอุปสรรคอยู่ การติดอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นั่นเอง แต่ The Empress คนนี้ยังอยู่ในหัวใจของเขา เพราะเขาจะจีบคุณหรือว่าเขาจะเข้าหาคุณ เขาค่อนข้างคิดเยอะแล้วเก่ง มีการวางแผนที่ดี และเป็นคนที่วิเคราะห์และมองการไกลด้วยค่ะ จะจีบต้องจีบให้ได้ เข้าหาให้ได้ จีบยังมีวิสัยทัศน์ <laughs> จะจีบ จีบมีวิสัยทัศน์ยังไงก็ต้องศึกษาดูนะคะ ศึกษาความเป็นธรรมชาติของผู้ชาย บางทีเขามีขั้นตอนในการที่จะเข้าหาเราเป็น step หนึ่ง step สอง step สาม นะคะ บางคนเขาจะพูดกับเราเลยว่า step by step นะจ๊ะ ที่รักอะไรประมาณนี้ หรือเขาอาจจะไม่พูดก็ได้นะคะ ก็คือเราก็ดูธรรมชาติเขามีเป้าหมายอะไรในชีวิตหรือเปล่า หรือเขาทำงานเยอะ เขาต้องการสร้างฐานฐานะให้มั่นคง หรือว่าต้องการประสบความสำเร็จ เราก็ต้องมีการพูดหรือว่า ถามอะไร ให้เขาให้เราได้อะไรจากเขาด้วย เพื่อเราจะได้รู้ไกด์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาคิดความคิดของเขานะคะ เพราะฉะนั้น ในสามวันนี้ อาจจะยังไม่เคลื่อนไหวอะไรนะคะ แต่เขาคิดวิเคราะห์มองการไกลแล้วล่ะนะคะ ว่าจะทำอะไรกับคุณหรือว่าจะเป็นไปอะไรยังไง ก็ยัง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 คงที่จะอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าเดินหน้าความสัมพันธ์กับคุณไปถึงขั้นการแต่งงานนะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆดูนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะนะคะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ topic ของเรา เรามาดูซิว่าในอีกสามวันนี้เขาจะเคลื่อนไหวอะไรไหม ท่านใดอยากที่จะเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ด้านล่างนี้ได้เลย ปรึกษาปัญหาหัวใจทุกเรื่องทางออกของชีวิต แอดไลน์ทักแชทเข้ามาได้เลย ถ้าปิดรับจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ ในอีกสามวันนี้คนกองที่สองเขาจะเคลื่อนไหวอะไรไหมคะ The Hierophant The Death อัศวินถ้วย แปดถ้วย หนึ่งเหรียญค่ะ ว้าว The Sun สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นพลังงานของ การ กลับมาสู่การเริ่มต้นใหม่ หรือการ คอมมิตเมนต์ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ การจริงจัง การกลับมาแบบ แบบ ทำให้คุณมีความสุขอีกครั้ง การเคลื่อนไหว มีการเคลื่อนไหวอย่างแน่นอนนะคะ แปดถ้วยมันมีอะไรที่ค้างคา ในเรื่องของการที่คุยเรื่องของการ คอมมิตเมนต์ การจริงจังอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อนหน้านี้ และอยู่ๆมันห่างไป มันนิ่งไป The Death อะค่ะ เหมือนนิ่งไปเลย จบไปเลยแบบนั้น แต่มันยังไม่จบ อาจจะไม่ได้ติดต่อกันแล้ว หรืออาจจะไม่ได้แบบ คุยกันเลยอะไรแบบนี้ หรือว่าคุยบ้าง ไม่ได้คุยบ้าง มันเหมือนกับ The Death อะค่ะ ตายหรือว่านิ่งไป แต่มันยังไม่จบ เพราะอัศวินถ้วย เขากำลังที่จะกลับมาจีบคุณแบบโรแมนติก กลับมาเดินตามหัวใจความรู้สึกของเขา ให้แปดถ้วยที่มันค้างคาอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ให้สิ่งที่มันค้างคาหรือว่าอะไรก่อนอันเนี้ยสานต่อ สิ่งที่มัน สิ่งที่มันค้างคาก่อนอันเนี้ยสานต่อเรื่องราวก่อนอันเนี้ยอีกครั้งหนึ่ง ให้มันเกิดขึ้นเป็นความรู้สึกที่ ที่มันคว้าได้จับต้องได้ เริ่มต้นใหม่ The Sun ความสุขสดใส แฮปปี้ อีกครั้งหนึ่งนะคะ การ คอมมิตเมนต์ การกลับมาครั้งนี้อาจจะได้เริ่มต้นกันใหม่ละกัน ได้คุยในเรื่องของการ คอมมิตเมนต์ การตกลงเป็นแฟนกันไหม หรือจะยังไงดี เธอจะตกลงกับฉันหรือเปล่า เธอจะเป็นแฟนกับฉันไหม ถ้าเธอไม่เป็นแฟนกับฉันก็ไม่ต้องมาคุยกับฉันแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะคะ นี่แหละนะคะ ที่แบบ เขาก็คงจะแบบ เออ จะกลับมายังไงดีนะ ให้ ให้มีอะไรดีๆ อาจจะต้องมีการ offer อะไรบางอย่างนะคะ หนึ่งเหรียญคือการ offer การให้ของขวัญ offer อะไรให้คุณรู้สึกว่า happy และมีความสุข ขอโทษ คุณหรือขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นอีกครั้ง มีความสุขอีกครั้ง สานต่ออีกครั้งหนึ่ง อะไรที่มัน แย่ๆก่อนหน้านี้ ขอโทษ แล้วเรามาเริ่มต้นใหม่กันได้ไหม นะคะ นั่นคือ คือพลังงานไพ่สวย แต่มันยังมีอะไรที่ มันห่างไป มันนิ่งไป มันไม่ได้สานต่อ มันเป็นอะไรที่มันยังค้างคาอยู่ สำหรับคนกองที่สอง เพราะฉะนั้นเขารอโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณอยู่ แต่ มันเหมือนจะ เร็วๆนี้ที่เขาจะได้เคลื่อนไหวอะไรบางอย่าง แต่อาจจะไม่ใช่ สาม วันนะคะ อาจจะเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ความสัมพันธ์หรืออะไรบางอย่างค่อยเป็นค่อยไป นะคะ อะไรที่ใช่ก็จะอยู่กับเรา ก็จะโชว์อัพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าเริ่มต้นใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อาจจะเริ่มต้นหรือว่าเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ขึ้นอย่างที่คุณไม่คาดฝันก็ได้นะคะ เพราะว่าพลังงานสวยงามมากๆจริงๆ ขึ้นอยู่กับการคุยการกลับมาว่ามันจะเป็นยังไง จะเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่านะคะ นี่คือพลังงานคนกองที่ สองนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ ในอีกสามวัน นี้เขาจะ เคลื่อนไหวอะไรไหม เดี๋ยวเรามาดูนะ ท่านใดอยากที่จะเช็คพลังงานส่วนตัว แอดไลน์ด้านล่างนี้ ทักแชทเข้ามาเลย ปรึกษาปัญหาหัวใจ ทางออกความรักความสัมพันธ์เรื่องราวชีวิตนะคะ เลือกแบบที่ต้องการ ถ้าปิดรับจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งค่ะ พลังงานคนกองที่สามในอีกสามวันนี้เขาจะ เคลื่อนไหวอะไรไหมคะ มาดูนะ King of Wands เก้าถ้วย เก้าดาบ ตัวตนของเขาธาตุไฟ ตัวตนของคุณเป็นเก้าถ้วยนะคะ คุณอุดมสมบูรณ์มีความสุขชอบทะเลรักสัตว์รักธรรมชาติ นิ่งสงบอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ส่วนเขาก็เป็น King of Wands เป็นนักธุรกิจนักผู้บริหารผู้นำ คิดวิเคราะห์มองการไกล ทัศนวิสัยกว้างไกล คาดการอะไรไว้ก็เป็นไปแบบนั้น เป็นคนเก่งมีความสามารถ อบอุ่นดูมีความเป็นผู้ใหญ่ดู ดูมีเสน่ห์ บุคลิกภาพดี นะคะ จะเข้าหาใคร จะจีบใคร จะคุยกับใคร ต้องคุยให้ได้ ติดต่อให้ได้ ฉลาดแล้วก็คิดเยอะด้วย วางแผนมาเป็นอย่างดี เก้าดาบ เขาทำให้คุณ นั่งร้องไห้อยู่ในห้องตอนนั้น หรือเขาทำให้คุณร้องไห้เสียใจ เจ็บปวดเกิดขึ้น สิบถ้วย คุณกับเขามีแพลนเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัว หรือคุณกับเขามีอุปสรรคในความสัมพันธ์ ทำให้ ทั้งสองฝ่ายต่างนิ่งทิ้งระยะห่างกันออกไป เขายังคงคิดถึงคุณอยู่มากๆ แล้วก็หาวิธีที่จะเข้าหาคุณ หาวิธีที่จะประสานความสัมพันธ์ ปรับความเข้าใจระหว่างคุณและเขา หาวิธีที่จะทำให้คุณไม่เจ็บไม่เสียใจไม่เจ็บปวดอีก หาวิธีวางแผนแพลนในเรื่องของอนาคตว่ามันจะ มีครอบครัวเป็นครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ มี อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกได้ยังไง หรือจะทำให้คุณกับเขาได้แต่งงานสร้างครอบครัว แล้วก็มีลูกกันได้ยังไง อยู่ในที่ที่มีความสุขอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวัง เรื่องของ ครอบครัว สามารถ support ดูแลคุณได้ยังไง นะคะ ปรับและจูนกันได้ยังไง อะไรที่มันเป็นประเด็นกัน ทำให้คุณเสียใจได้ยังไง เขาคิดถึงคุณและเขาคิดถึงเรื่องราวในวันนั้นๆด้วยที่ทำให้คุณเสียใจเจ็บปวด นะคะ คุณและเขาต่างคนต่างมีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่ และเขาก็รู้สึกว่าคิดถึงคุณ ไม่ว่าเขาจะคุยหรือว่ามีใครมาคุยกับเขามาชอบเขา เขาก็รู้สึกว่าคุณก็คือหนึ่งอยู่ในหัวใจของเขา เขาคิดอะไรต่างๆไปมากมาย จินตนาการในเรื่องราวของอนาคตระหว่างคุณและเขาค่ะ จะปรับจะจูนเรื่องราวระหว่างคุณและเขาได้ยังไง มันจะเป็นไปได้ไหม เพราะฉะนั้นถ้าก่อนหน้านี้มีเรื่องมีเรื่องดราม่ากัน แน่นอนเขาต้องปล่อยและละทิ้งไว้ให้ให้ความดราม่าอะไรนะมันใจเย็นและมันนิ่งไปก่อน แล้วก็หาวิธีที่จะเข้าหาคุณอีกครั้ง จะเข้าหาคุณได้ได้แหละนะคะ แล้วก็เข้าหาอย่างชาญฉลาดและคิดเยอะด้วย ถ้าคุณหันหลังจากเขามา แล้วคุณก็ปิดโหมดให้เขาไปนะคะ นิ่งเงียบอยู่ในในพื้นที่ของตัวเอง เพราะฉะนั้นกว่าเขาจะพยายามหาวิธีและเข้าหาปรับความเข้าใจกับคุณได้ ให้มันเป็นความสุขอีกครั้งหนึ่ง มันต้องใช้เวลา นะคะ ใช้เวลา ที่จะ มีช่วงเวลาที่ดีๆด้วยกันอีกครั้ง หรืออนาคตมันจะเป็นช่วงเวลาที่ที่แฮปปี้และมีความสุขอีกครั้ง นะคะ เขาอาจจะเป็นคนมุ่งมั่นและจริงจังมากๆ ตัดสินใจอะไรบางทีฉับไวรวดเร็วฉับไว แต่กับคุณบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่า ตัดสินใจอะไรยังไม่ได้ ทันที จะต้องใช้เวลาก่อน วิเคราะห์ แล้วก็วางแผนอะไรแบบนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ คือมองว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ก็รู้สึกว่าถ้าภายในสามวันนี้อาจจะไม่ได้เคลื่อนไหวอะไร แต่เขาอาจจะเคลื่อนไหวอะไรในอนาคต มีการปรับความเข้าใจ การหาวิธีต่างๆ นั่นเอง นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนขอให้ได้คุยกันเร็วๆนี้ ได้ปรับความเข้าใจกันในเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ